สวัสดีครับ พี่แขมเต็มข้อกับฟุตบอลคู่น่าสนใจคืนนี้ 1 คู่ครับ พาพี่ๆไปดูเกมฟุตบอลลาลีกาสเปนครับ เกมพบกันระหว่างลาส พัลมาสครับ วันนี้เปิดบ้านพบกับทางฝั่งของเรอัล เบติส เกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ เจ้าบ้านลาส พัลมาสครับแพ้เกมในบ้านมา 4 เกมติดต่อกันนะครับ โดยการลงเล่นในถิ่นเกมล่าสุดครับแพ้คิโรนามา0-2ครับ ตอนนี้ทีมอยู่อันดับ 16 ของตารางคะแนน ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัล เบติสครับออกไปเล่นเกมนอกบ้านชนะมา 2 เกมติดนะครับโดยการออกไปเยือนนัดล่าสุดครับก็บุกไปชนะโอซาซูน่ามาได้ 2-0 ตอนนี้ทีมอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนนนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับพบกัน 4 เกมหลังสุดเป็นทางฝั่งเรอัล เบติสครับที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลย ก่อนเกมนี้ครับลาส พัลมาสต้องการ 3 คะแนน เพื่อโอกาสอยู่รอดบนลีกสูงสุดต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับเรอัล เบติสหวัง 3 คะแนนเช่นกันครับเพื่อโอกาสที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านะครับอย่างไรก็ตามครับฟุตบอลคู่นี้เมื่อเทียบกันในผลงานช่วงหลังเป็นทางฝั่งเรอัล เบติสผู้มาเยือนครับที่ทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านครับเละมาหลายเกมติดนะครับแม้เกมนี้ไฟบังคับต้องชนะเพื่ออยู่รอดแต่ในส่วนของแรงจูงใจของผู้มาเยือนครับเกมนี้ก็สำคัญเช่นกันต้องชนะให้ได้เพื่อการันตีไปเล่นฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้านะครับดังนั้นฟุตบอลลาลีกาสเปนคืนนี้1คู่ครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัล เบติสคืนนี้กดเจ้าบ้านมิดแน่นอนนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจเข้ามารับแนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลตัวเน้นฟุตบอลชุดโครงการหรือว่าฟุตบอลในตลาดสดนะครับทางเข้าครอบครัวครับอยู่ที่หน้าช่องที่ใต้โปรไฟล์นะครับเข้าครอบครัวครับไม่มีค่าใช้จ่ายเดินเข้ามาครับแนวทางฟุตบอลเราเติมเต็มความสดชื่นให้กันทุกวันสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับฟุตบอล1คู่คืนนี้เรอัล เบติสนะครับสวัสดีครับ